น้ำคือชีวิต ศาสตร์พระราชา สู่แปลงเกษตรผสมผสานประชารัฐ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตของประชาชน ทั้งการอุปโภค บริโภค และการประกอบอาชีพในภาคเกษตรกรรม โดยศาสตร์พระราชา ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ตามแนวพระราชดำริ เกษตรทฤษฎีใหม่ ได้กำหนดให้มีแหล่งน้ำอย่างน้อยร้อยละ สามสิบ ในแปลงเกษตรกรรม ซึ่งต่อมามีการนำมาประยุกต์ใช้ในรูปแบบเกษตรผสมผสาน สร้างให้เกิดผลผลิตที่หลากหลาย เพียงพอต่อการบริโภค และมีรายได้อย่างต่อเนื่อง เป็นภูมิคุ้มกันเกษตรกรให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข โดยความสำคัญของน้ำปรากฏตามพระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ความตอนหนึ่งว่า หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตที่อยู่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธาน สืบสารงาน ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ให้เกิดผลประจักษ์แก่พสกนิกรชาวไทย ซึ่งรัฐบาลได้กำหนดเป็นนโยบายสำคัญ ให้นำศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้ ในการพัฒนาและขยายผล พร้อมทั้งนำแบบอย่างที่ทรงวางรากฐานไว้ มาดำเนินการให้แพร่หลายและเกิดประโยชน์ในวงกว้าง และเนื่องในวโรกาส พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา หกสิบห้า พรรษา เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี จึงทำโครงการ น้ำคือชีวิต ศาสตร์พระราชา สู่แปลงเกษตรผสมผสานประชารัฐ เป็นกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ โดยบูรณาการร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชนในลักษณะประชารัฐ จัดหาที่ดินว่างเปล่า ทำแปลงเกษตรผสมผสาน และพัฒนาแหล่งน้ำให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างเพียงพอ และได้จัดประชุมประชาคมร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อคัดเลือกคนยากจนที่มีความมุ่งมั่นจะพัฒนาตนเองเข้าทำกินในแปลงที่ดินตามแนวทางเกษตรผสมผสานเพื่อให้มีรายได้ที่มั่นคง คุณภาพชีวิตที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่น เป็นแบบอย่างความสำเร็จนำไปสู่การขยายผลปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่วิถีชีวิตของประชาชนได้อย่างเป็นรูปธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี นำโดยนายเศรษฐ์อัญยุฟรี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี และคณะผู้บริหาร มีนโยบายในการพัฒนาคุณภาพชีวิต และเศรษฐกิจให้กับชาวปัตตานี โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกร และผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรม จึงนำศาสตร์พระราชามาใช้ ในการพัฒนาคนตามแนวคิดระเบิดจากข้างใน โดยการสร้างความเข้มแข็งให้คนในชุมชนให้มีความพร้อมที่จะรับการพัฒนาแล้วจึงค่อยออกมาสู่สังคมภายนอกเพื่อพัฒนาให้ชุมชนมีความมั่นคงในการดำเนินชีวิตและขยายโอกาสเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ได้นำโครงการน้ำคือชีวิตศาสตร์พระราชาสู่แปลงเกษตรผสมผสานประชารัฐมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่และเกิดผลสูงสุด นายเศรษฐ์อัญยุทธฟรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ได้กำหนดแนวทางการขับเคลื่อนการปฏิบัติการ ในพื้นที่โดยบูรณาการร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานปศุสัตว์อำเภอสำนักงานประมงอำเภอสำนักงานพัฒนาที่ดินสถาบันมูลนิธิปิดทองหลังพระ ตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อวางแผนดำเนินการคัดเลือกประชาชนที่มีความสนใจ ตรงตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ โดยต้องเป็นผู้ที่ยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ขยันขันแข็งพึ่งตนเองไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากมีจิตสาธารณะช่วยเหลือเกื้อกูลและไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการติดตามและประเมินผล โดยมีหน้าที่กำกับดูแลแก้ปัญหาอุปสรรคและรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งวางแผนการใช้ ทรัพยากรจากแหล่งที่หลากหลาย ร่วมกันอย่างคุ้มค่า ทั้งด้านการให้ความรู้ ด้านการเกษตร และด้านโครงการพื้นฐาน เพื่อยกระดับพัฒนาคุณภาพชีวิตให้เกิดความยั่งยืน
ก็คือเรานำนวัตกรรมมาใช้นะครับ ก็คือ เราได้ทำโรงเรือนแบบเปิดนะครับ และก็ยกโต๊ะขึ้นมานะครับทำให้ให้กลุ่มเกษตรกรเนี่ย ปลูกผักนะครับ เพราะว่าที่นี่กลุ่มที่เข้าร่วมโครงการก็คือเป็นผู้สูงอายุเสียส่วนใหญ่นะครับ ก็คือเรายกระดับจากปกติปลูกในพื้นทำให้ผู้สูงอายุได้ร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยกับสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการนะครับ
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ได้วางแผนการดำเนินการจัดหาที่ดิน และคัดเลือกกลุ่มเป้าหมาย ตามคุณสมบัติที่กำหนด โดยเลือกที่ดิน ณ หมู่ที่ หก บ้านกรป ตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี เพื่อทำแปลงเกษตรผสมผสาน และพัฒนาแหล่งน้ำให้เกิดประโยชน์ โดยเริ่มจากการประชุมประชาคมเพื่อประชาสัมพันธ์และรับทราบสภาพปัญหา ความต้องการของประชาชน รวมทั้งคัดเลือกบุคคลที่เข้าหลักเกณฑ์ มาร่วมกลุ่มอาชีพเกษตรผสมผสาน เกษตรอินทรีย์ และเกษตรอื่นๆ จากนั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการฝึกอบรมให้ความรู้ เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรอินทรีย์ และการทำเกษตรอื่นๆได้แก่ การทำปุ๋ยหมัก การปลูกผักสวนครัว ตามฤดูกาล ปลูกเมลอน และการเลี้ยงปลาน้ำจืด ตลอดจนพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน
ก่อนหน้าที่โครงการจะเข้ามาก็ก็เป็นพื้นที่รกร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ก็เกิดเห็นผลว่าเออน่าจะเอามาทำเป็นแปลงเกษตร เลยขอใช้พื้นที่กับอบจ.แต่ทีนี้พออบจ.มาดูปุ๊บ อบจ.ก็มีแนวคิดการทำโครงการน้ำคือชีวิต ก็หลังจากอบจ.เข้ามาก็ได้ส่งเสริมหลายอย่างทำทำให้ชาวบ้านเนี่ย สามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ ปลูกพืชผัก ได้ยั่งยืน
ผลการดำเนินโครงการหมู่ที่ หก บ้านกรป จากเดิมชาวบ้านมีรายได้จากการทำสวนยาง สามพันหกร้อย บาทต่อเดือน ปัจจุบันมีรายได้เฉลี่ย แปดพัน บาทถึง เก้าพัน บาทต่อเดือน จากการปลูกเมลอนและผักสวนครัว ในปี สองพันห้าร้อย หกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ได้ขับเคลื่อนต่อยอดและขยายการดำเนินโครงการไปยังพื้นที่หมู่ที่สาม บ้านละโพ ตำบลป่าไร่ อำเภอแม่ลาน จังหวัดปัตตานี โดยได้ดำเนินการฝึกอบรมให้ความรู้กับกลุ่มสมาชิกเกี่ยวกับการทำเกษตรในด้านต่างๆ ได้แก่ การทำปุ๋ยหมัก การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากข้าว การจักสานตะกร้าจากก้านมะพร้าว ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการปลูกพืชผักสวนครัว ปลอดสารพิษ ไม่ใช้สารเคมี และการเลี้ยงไก่ไข่ แบบอินทรีย์ นอกจากนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ได้ดำเนินการด้านโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ ก่อสร้างถนน และสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ในการทำเกษตร
ภายใต้กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มันใช้ได้มากๆ ใช้ได้จริงๆ ใช้ได้เกินร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นณวันนี้สมาชิกที่นี่ ถ้าหากว่าเราปิดหมู่บ้านหนึ่งเดือนเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะมีผลกระทบนะคะ เพราะฉะนั้น จากกิจกรรมที่เราทำไม่ว่าจะเป็นปลูกผักเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงปลานะคะทำนากินเอง ลดรายจ่ายในครัวเรือนเนี่ยแต่ละวัน เหมือนเช้าเนี้ย เราก็มีรายได้แล้ว อย่างน้อยเนี่ยต่อคนเนี่ยสี่สี่ห้าร้อยซึ่งเราไม่มีรายจ่ายเลยนะคะ
ผลการดำเนินโครงการหมู่ที่สาม บ้านละโพ เกษตรกรและชุมชน มีความมั่นคงทางอาหาร มีอาหารที่ปลอดสารพิษ ปลอดภัยสำหรับบริโภค ด้วยเกษตรอินทรีย์ และสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ ประสบการณ์ให้กับพื้นที่อื่น โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีความสนใจมาศึกษาดูงาน ไปเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ ทั้งนี้จากเดิมชาวบ้านมีรายได้จากการทำสวนยาง หกพันสามร้อย บาทต่อเดือน ปัจจุบันมีรายได้เฉลี่ย เก้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน จากการปลูกพืชเกษตรผสมผสาน
กิจกรรมดังกล่าวเนี้ยค่ะจะเกิดขึ้นมาได้ เพราะได้การรับการสนับสนุนจากหน่วยงานของอบจ.จังหวัดปัตตานีเข้ามาสนับสนุนและคอย support ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของอำนวยความสะดวกในด้านของอาคารสถานที่ในในโครงการและรวมไปถึง ในด้านการตลาดอบจ.ก็ยังช่วยประชาสัมพันธ์และ ขยายตลาดให้กับ กลุ่มในชุมชนได้สามารถดำรงชีพอยู่ได้ค่ะ
ผลการขับเคลื่อนโครงการ น้ำคือชีวิต ศาสตร์พระราชา สู่แปลงเกษตรผสมผสานประชารัฐ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ในปัจจุบัน ทำให้กลุ่มเป้าหมาย จำนวน เก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน มีรายได้เพิ่มขึ้นจากเดิม เฉลี่ย สองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง สามพันเจ็ดร้อย บาท ต่อครัวเรือน ผลผลิตจากการทำนาเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อพื้นที่ สองร้อย ไร่ซึ่งเกิดจากการรวมกลุ่มอาชีพเพื่อส่งเสริมพัฒนาทักษะและเป็นศูนย์กลางในการดำเนินกิจกรรมของชุมชน มีการวางแผนการดำเนินการเพื่อรวมกลุ่มสมาชิกนาโยนฟื้นฟูนาร้างกลุ่มเลี้ยงไก่กลุ่มจักสานให้เข้ามาดำเนินการร่วมกันในอนาคต โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี มีนโยบายที่จะสร้างโรงสีข้าวให้กับชุมชนซึ่งได้บรรจุอยู่ในแผนดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เมื่อก่อนดิฉันเอ่อ ออกไปอยู่เอ่อข้างนอกค่ะประมาณอีกประมาณสิบปีค่ะตอนนี้ก็ได้ย้ายกลับเข้ามาอยู่ที่บ้านเกิดของตัวเองประมาณสองปี พอดีว่าประจวบกับตอนที่เข้ามาใหม่ๆก็ได้มีโครงการของ ตรงนี้ค่ะได้เข้ามาในพื้นที่ ก็ได้มีอาชีพเสริมคือการปลูกผักนะคะได้ขายได้ได้กินในครัวเรือนเราก็สามารถลดเอ่อค่ารายจ่ายตรงนี้แล้วก็ทำให้ชีวิตของเรารู้สึกว่ามีมีคุณค่าขึ้นค่ะ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี โดยนายเศรษฐ์อัญยุฟรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี นำศาสตร์พระราชา หลักการใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำมายกระดับคุณภาพชีวิต และสร้างการตื่นตัวของประชาสังคม ให้เข้ามามีส่วนร่วม ขับเคลื่อนการแก้ปัญหาความยากจนร่วมกันจากการดำเนินโครงการพื้นที่ปัจจุบันประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีการสร้างงานสร้างอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นมีความมั่นคงทางอาหารเกิดการสำนึกรักบ้านเกิดพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนและนำไปสู่การสร้างความเป็นหุ้นส่วนระหว่างภาครัฐและภาคประชาชนในการร่วมใจแก้จนแบบบูรณาการต่อไปในอนาคต